ค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องช่องมีซับพระบ้านนะคะพี่ๆวันนี้มาพบกันใน อี พี ที่ สี่สิบหก นะพี่ๆนะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านมาแบ่งปันให้พี่ๆเช่นเคยนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะ หรือจะแอดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้ อี พี ที่ สี่สิบหก นะพี่ๆนะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่ๆนะ กติกาการจัดส่งของช่องน้องนะพี่ๆนะ หนึ่งองค์โอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะพี่ๆนะ สองรายการน้องจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆ เราไปเริ่มรับชมกับรายการที่หนึ่งเลยนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะพี่ๆ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ พศสองห้าศูนย์เจ็ดนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่สามนะคะพี่ๆ รายการละสามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออ่ำนะ วัดชีปะขาวนะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำนะคะ รายการนี้รายการที่สี่นะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญมหาลาภรุ่นหนึ่งนะพี่ๆ หลวงปู่ศรีนะคะ รายการนี้รายการที่ห้านะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่ๆ รายการที่หกเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ พศสองสี่หกหกนะ รายการนี้รายการที่หกนะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นปลาหลวงพ่อจงนะพี่ๆนะ เป็นปลาหลวงพ่อจงนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ดนะ รายการละสามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะพี่ๆนะ หลวงพ่อบ่ายนะคะ รายการนี้รายการที่แปดนะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออ่วมนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่เก้านะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่ๆ รายการที่สิบเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ ฐานอุดผงนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาทนะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่ๆนะ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อต่วนนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อต่วนนะ รายการนี้รายการที่สิบสองนะคะ รายการละสามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ พศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่ๆนะ วัดช่องแคนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสามนะพี่ๆนะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่ศุขนะพี่ๆ ที่ระลึกในการสร้างโบสถ์นะคะ วัดโพธาราม พุทธศักราช สองสี่หกหนึ่ง นะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ สิบสี่ นะพี่ๆนะ รายการละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ สิบห้า ค่ะ รายการที่ สิบห้า เป็นพระอุปคุตนะคะ เป็นพระอุปคุตนะ รายการนี้รายการที่ สิบห้า นะพี่ๆนะ รายการละ สามร้อย บาทนะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบหก ค่ะ รายการที่ สิบหก เป็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กนะ วัดบางแหวนนะคะ รายการนี้รายการที่ สิบหก นะพี่ๆนะ รายการละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ รายการที่ สิบเจ็ด เป็นรูปหล่อหน้าบากหลวงปู่สุขนะคะ วัดโพไซทองนะ รายการนี้รายการที่ สิบเจ็ด นะพี่ๆนะ รายการละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบแปด ค่ะ รายการที่ สิบแปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะ รายการนี้รายการที่ สิบแปด นะพี่ๆนะ รายการละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบเก้า ค่ะ รายการที่ สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดโพธารามนะ สองห้าหนึ่งศูนย์ นะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ สิบเก้า นะคะ รายการละ สามร้อย บาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบ ค่ะ รายการที่ ยี่สิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดพวงมาลัยนะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบ นะพี่ๆนะ รายการละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการละ หกร้อย บาทนะพี่ๆนะ มี ห้า รายการนะพี่ๆนะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังนะพี่ๆนะ พศสองห้าสองหนึ่งนะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการละ หกร้อย บาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะ เกาะพะงันนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสอง นะพี่ๆนะ รายการละ หกร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะ วัดจุฬามณีนะคะ รายการนี้รายการละ หกร้อย บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ รายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้รายการละ หกร้อย บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบห้า นะพี่ๆนะ รายการละ หกร้อย บาทนะพี่ๆนะ คลิปไม่ชัดพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมไว้พิจารณาได้ในไลน์เลยนะพี่ๆนะ คลิปไม่ชัดพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมไว้พิจารณาได้ในไลน์เลยนะคะ วันนี้จะมีราคา สามร้อย กับ หกร้อย นะพี่ๆนะ จะมีราคา สามร้อย กับ หกร้อย นะคะ แอดไลน์ได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยนะพี่ๆนะ หรือจะแอดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง นะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม สี่ หก แปด สอง สอง ขอรูปไว้พิจารณาเพิ่มเติมได้เลยนะพี่ๆนะ ทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้ อี พี ที่ สี่สิบหก ก็จบลงไปแล้วนะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะพี่ๆ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ